สวัสดีกันด้วยนะครับ ก็กลับมาอยู่กับผมโตะและนี่คือ Touhou LostWord นะครับ ก็วันนี้เนี่ยกลับมาสุ่มนิดๆหน่อยๆเหมือนเดิมนะ ไอ้ที่สุ่มหนักๆไปเมื่อวานเนี่ยคือมันเป็นตู้ฟรีนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้จะมาสุ่มตู้ของนักพรตเต๋ากับยายผีจีนนะ ก็ จริงๆมัน ไม่ได้ใช้ศพคนจีนทำเนี่ยมันใช้ศพคนญี่ปุ่นทำไม่ใช่วะแล้วมันจะเป็นผีจีนได้ไงอะ เอาเป็นว่าไปดูสุ่มกันดีกว่านะครับ จริงๆตู้หลักของเราคือตู้นี้นะ แต่ว่ามาดูอันนี้ก่อนดีกว่า มาสุ่ม story card แบบฟรีกันซะหน่อย 2 ใบกดไปพร้อมกันเลย อันนี้จะอาจจะยังไม่ได้ลุ้นเท่าไหร่มากนักนะครับ มา2ใบ ลิลลี่ไวครับ แล้วก็อีกใบหนึ่งจะเป็นมิโกะหน้าถอดสีนะ โอเค แล้วก็อันนี้อีก2ใบนะครับ ที่ผมได้จากร้านค้าอีเวนต์นะครับ แล้วก็อีกอันนึงได้จากไอ้ตรงเกตแต้มอีเวนต์นะ กดใบทีละอันแล้วกัน มาลุ้นกันว่าจะเป็นใครนะครับ จะใช่ตัวละครใหม่หรือไม่ เลมิเลีย <laughs> แพชชูรี่ไม่คิดจะออกบ้างเลยเหรอเนี่ย หรือโคโคโร่อย่างเงี้ย โป๊ะมา โอ้โคอาคุมะให้ตายสิมันซบที่สุดเลย โอ้ โอ้ ก็โอเคโอเคอยู่แหม มาตู้นี้นะครับ ก็สุ่มสัก20โลแล้วกันนะครับ10โลแรกเนี่ยจะใช้ตัวของซีคริสตัลนะครับ แล้วก็ อีก10โลเนี่ยจะใช้ตัวของก็อดคริสตัลแล้วกันนะครับผมมาดูกันว่า จะได้หรือเปล่า ผมชอบมากเลยนะมิโกะเนี่ย ไม่รู้ว่าเพราะอะไรเหมือนกัน แต่ว่าผมชอบนะครับ น่ารักดี แล้วดู คือ เห็นไอ้นี่ไหมอ่ะ ไอ้ผ้าคลุมนางไหม คือถ้าเกิดว่าให้นางใส่หน้ากากสีดำๆหน่อยเนี่ย คือแบบผมแม่ง ใช่เลยอ่ะ ใช่เลยอ่ะ ใส่หน้ากากดำๆหน่อยนี่คือใช่เลยอ่ะ เอาเป็นว่า ไปดูกันครับ10โลแรก อ้าวทำไมกดไม่ไปวะอ๋อเน็ตกากเน็ตกาก <laughs> ก็ว่าอยู่ทำไมไม่ไปสักที นี่โยชิกะก็อยากได้นะครับน่ารักดีเหมือนกัน น่ารักไปทั่ว เฮ้ยมาหนึ่งครับ ลุ้นกันว่าจะเป็นตัวละครหน้าตู้สองตัวนี้หรือเปล่า กระต่าย กระต่ายเวียนเทวี หมวกนี่มันมาทั้งริบบิ้น มิโกะแล้วก็ หมวก มาริสะเลยนะเนี่ย มิดไนทีอีกแล้วเหรอ โอ้ เฮ้ย ผมว่าเป็นลางที่ดีมิโกะโผล่มาอย่างนี้ ทุ่งทานตะวัน อันนี้มัน โอ้ไอ้บ้าเอ้ย ไอ้เหี้ยเดี๋ยว ไอ้ story card นี่คือมันใบ้จริงหรือเปล่าเนี่ยครับ แม่งเอ้ย ผมว่าผมขอใช้ซีลคริสตัลอีกสักรอบหนึ่งดีกว่าวะอีกสักรอบหนึ่ง เงินหายหมดช่วงนี้เงินร่อยหรอมากทั้งในชีวิตจริงทั้งในเกมเวรกรรม ผมว่าโลนี้เกลือแน่เลยว่ะผมรู้สึกใจมันไม่มายังไงไม่รู้ ใจเรามันไม่ได้แล้วมันจะแบบไม่โอเคอ่ะ ก็พูดไปเรื่อยนะ นั่นไงว่าแล้วแม่งเอ้ยใจมันไม่ได้เนอะไม่มาจริงด้วย แต่อันนี้มัน story card หน้าตู้นี่ มาอันนี้การันตีนะครับผมเพื่อนหนึ่งคน มาดูกันว่า แต่ยังไง ขอหน้าตู้ได้ไหม ถ้ายังแคร์กัน คืออะไรวะ คนเดียว โดดๆมาสุดท้ายด้วย ไม่ต้องโผล่มาแล้วไม่น่าได้หรอก หรือว่ามันต้องดูที่ใบแรกวะใบแรกเนี่ยมัน เฮ้ยใบนี้เทนชิ ใบแรกมันเป็นซูวาโกะอาจจะเป็นอะไรเกี่ยวข้องกับ ศาลเจ้าโมริยะเหรอวะ <laughs> มันก็มีแค่ซานาเอะตัวเดียวเปล่าวะ ใกล้แล้วใกล้แล้ว เฮ้ยทำไมมันมา2ใบอย่างงี้วะเนี่ยชูโน่เนี่ยฮะ โอเคนี้ มาอีกแล้วมาทำไมนักหนาวะเนี่ยโอ้ <laughs> น้ำตาจะไหลวะ โอเค ก็ไม่เป็นไรครับ รอบหน้าเอาใหม่ วันนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้แหละครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้มันแจ้งเตือนว่าผมเนี่ยได้ทำคลิปใหม่ลงมาแล้ว สำหรับวันนี้เนี่ยขอตัวลาไปก่อนครับ บ๊ายบาย